นั่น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 ฉลามเห็นไหมเห็นไหมเห็นตรงขอบขอบตรงนี้ไหมฮะเนี่ยเนี่ยตรงเนี้ยตรงเนี้ยตรงเนี้ยอันนั้นคือฉลามนั่นน่ะ คือตอนนี้มีฉลามรวมๆกันน่าจะ เป็นสิบตัวได้นะฮะดู คือจะบอกว่าทนไม่ไหวแล้วครับวันนี้ฉลามเยอะมากเป็นสิบกว่าตัวฮะขอลงไปว่ายน้ำเล่นกับฉลามสักหน่อยแล้วกัน Aloha จากฮาวายนะครับอยู่กับอิสระออสในช่องมิสเตอร์บูฮาวายนะครับตอนนี้เราอยู่กันบน rooftop คอนโดที่ออสเช่าอยู่นะครับเป็นคอนโดที่อยู่ถัดจากชายหาดไวกิกินะครับด้านหลังตรงตึกชมพูตรงนู้นนะครับเป็นบริเวณชายหาดไวกิกินะฮะจะบอกว่าฮาวายเนี่ยไม่ได้มีนักท่องเที่ยวเข้ามาเที่ยวเยอะเหมือนเมื่อก่อนก็ตอนนี้ก็ประมาณหกเดือนได้แล้วนะครับซึ่งมันทำให้เศรษฐกิจค่อนข้างแบบซบเซามากเศรษฐกิจการท่องเที่ยวค่อนข้างซบเซามากแต่มันก็มีสิ่งดีๆเกิดขึ้นนะครับนั่นก็คือธรรมชาติได้ฟื้นตัวนะฮะหลังคอนโดนี้เป็นอีกหนึ่งจุดดำน้ำของออสที่คือสามารถ ลงจากคอนโดใส่ snorkeling ลงไปว่ายดำน้ำดูปะการังได้เลยแต่มันก็ไม่ได้เป็นปะการังที่แบบสวยสมบูรณ์อะไรมากนะครับเพราะมันอยู่ใกล้กับเมืองมากๆนะฮะเมื่อสามเดือนที่แล้วเนี่ยมีฝูงปลาจำนวนเยอะมากๆเราก็ไม่รู้ว่าเป็นปลาอะไรและเมื่อเวลาผ่านไปสามเดือนนะครับจำนวนปลามันเริ่มมากขึ้นแล้วก็ปลามันเริ่มตัวใหญ่ขึ้นนะครับคือโดยปกติบริเวณนี้จะไม่ค่อยมีนักตกปลามากเท่าไหร่นะครับพอมันมีคนบอกกันปากต่อปากคนมันก็เริ่มแห่มาตกปลากันเพิ่มมากขึ้นนะครับคือวันหนึ่งประมาณแบบ ยี่สิบถึงสามสิบ คนได้นะฮะที่น่าตกใจไปกว่านั้นก็คือนอกจากนักตกปลามันยังมีฉลามคือโดยปกติแล้วว่าบริเวณรอบๆเกาะมันมีฉลามอยู่แล้วแน่นอนแต่ ที่ฉลามอาศัยอยู่ส่วนใหญ่จะเป็นบริเวณตอนเหนือของเกาะนะครับก็คือ North Shore ตรงนี้จะเป็นบริเวณเหมือนทางใต้ของเกาะนะครับซึ่งจะยากมากที่เราจะเห็นฉลามบริเวณนี้จะไม่ค่อยเห็นนะฮะที่ฮาวายมันจะมีฉลามอยู่สายพันธุ์ก็คือมีฉลามหัวค้อนฉลามเสือฉลามขาวและล่าสุดฝูงฉลามที่มาว่ายกินปลาตัวเล็กๆบริเวณนี้ก็คือฉลามขาวนะฮะคือมาทุกวันแต่ก็แปลกใจมากคือคนก็ไม่ได้กลัวนะคนก็ยังลงไปว่ายน้ำเล่นกันปกตินะฮะเพราะว่าจริงๆแล้วปลาฉลามพวกนี้มันกินสัตว์ตัวเล็กๆก็คือเหมือนกินปลาตัวเล็กๆมันไม่ได้กัดคนไม่ได้กินคนหรอกคือฉลามมาว่ายบริเวณนี้แล้วมันเป็นแบบน้ำตื้นมันใกล้ฝั่งมากคือมันเห็นเป็นครีบฉลามลอยขึ้นมาเหนือน้ำเลยนะฮะเดี๋ยวเราจะ challenge อย่างหนึ่งก็คือเราจะให้คนตกปลาแข่งกับฉลามนะครับมาดูกันสิว่าใครจะจับปลาตัวเล็กๆพวกนี้ได้เร็วกว่ากันนะฮะไปดูกันดีกว่าป่ะนี่นี่ให้ดูนะฮะ เห็นคนว่ายน้ำไหม น่ะตรงนั้นแหละที่เขาว่ายผ่าก็คือฝูงปลานะครับไอ้ตรงจุดดำๆพวกนี้คือฝูงปลาทั้งหมดนะครับคือตอนนี้จำนวนมันลดลงไปมากเพราะว่าฉลามมากินทุกวันแล้วก็คนมาตกปลากันทุกวันนะครับคือก่อนหน้านี้จะบอกว่ามันเต็มแบบชายหาดตรงนี้ไปหมดเลยนะฮะ คือแบบเต็มเยอะแยะไปหมดเลยเนี่ย คือก่อนนั้นเนี่ยมันจะมาอยู่ตรงเนี้ยเนี่ยตรงนี้ก็ยังมีเหลืออยู่แต่ก็จำนวนไม่มากนะฮะดูดีๆนะครับคือช่วงตรงเนี้ย ตรงเนี้ยมันจะเป็นเอ่อเป็นเหมือนเป็นเขาเรียกอะไรอะ คอรัลอะฮะก็คือเป็นพวกปะการังแล้วก็ฝูงปลามันจะเหลืออยู่ตรงเนี้ยแต่จำนวนจะไม่ค่อยมากเท่าไหร่แล้วนะฮะ เดี๋ยวเราจะลองลงไปถามเขาดูกันนะครับว่าตกลงไอ้ปลาตัวเล็กพวกนี้มันคือปลาอะไรกันแน่นะฮะ นั่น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 ฉลามเห็นไหมเห็นไหมเห็นตรงขอบขอบตรงนี้ไหมฮะเนี่ยเนี่ยตรงเนี้ยตรงเนี้ยตรงเนี้ยอันนั้นคือฉลามนั่นน่ะ เห็นไหม เห็นไหมทุกคน ดูสิ คือตอนนี้เราอยู่บนตึกตรง rooftop นะครับมันอาจจะมองไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่เพราะมันอยู่สูง นี่ฮะนอกจากคนฉลามแล้วก็ยังมีอีตัวนี้นะฮะที่มากินปลาตัวเล็กๆนะครับ Monk seal Excuse me, may I ask what kind of fish do you get?
Uh, this is Halalu.
What?
Halalu.
Halalu? Oh, it's like a local fish here?
Yeah, it's a good good eating fish.
Oh, nice. It's not a mackerel?
Uh, it's a Spanish mackerel. It's a different type. Same family.
Oh, I see. Wow. Wow. <laughs> Thank you. <laughs> อันนี้คือป้ายบอกว่าบริเวณนี้มีฉลามนะฮะ คือขึ้นอยู่กับความพึงพอใจว่าใครจะมาว่ายหรือไม่ว่ายก็ได้นะฮะ แต่ถ้าเกิดอะไรมาเขาก็จะไม่รับผิดชอบนะฮะ <laughs> คือจะบอกว่าโดยปกติเราก็จะมาว่ายน้ำเล่นบริเวณนี้เกือบทุกวันนะฮะ แต่ว่าช่วงนี้งดก่อนละกัน เพราะว่าไม่รู้ว่า ความหิวของฉลามมันมากมายขนาดไหนฮะ เบื่อบางวันมันหิวมากๆ มันอาจจะหน้ามืดมากัดเราได้ นี่ ไม่ได้มากันเล่นๆเด้อ มีออกซิเจนด้วย <laughs> นี่ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ คนสิบคนภายในหนึ่งนาทีจะตกปลาได้กี่ตัวนะฮะ นี่ เดี๋ยวมาดูฉลามกันบ้างนะครับ ฉลามแค่หนึ่งตัว ฉลามบอกต่อให้แค่ สิบห้า วินาทีนะฮะ ดูซิฉลามจะจับปลาได้กี่ตัว มาดูกันชัดๆอีกสักรอบนะครับว่าใครคือผู้ชนะ วิดีโอจากโดรนนะครับ ก็คือเอาภาพมาจากคลิปวิดีโอของคนอื่นนะฮะ ก็ ไม่มีโดรนอยากได้อยู่สักตัวเหมือนกันนะครับ หวังว่าถ้ามียอด Subscribe ถึงพัน Subscribe จะได้ซื้อสักตัวหนึ่งนะครับ แล้วก็มีคลิปวิดีโอที่ออสถ่ายเอาไว้เมื่อวานนี้นะครับ เป็นช่วงเช้าๆที่ฉลามเข้ามาว่ายน้ำใกล้ฝั่งมากๆเลยนะครับ คือบางช่วงนี่คือฉลามกลิ้งอยู่บนเอ่อปะการังเลยนะครับ คือมันอาจจะเป็นวิดีโอที่ไม่ได้ชัดมากนะ แต่ก็คือแบบว่าพยายามซูมให้เห็นแบบชัดสุดๆละฮะ ไปดูกัน ว้าว ตอนนี้เรากำลังอยู่กับ ฉลามนะฮะ ฉลามขาวที่ฮาวาย นี่ แล้วก็เหล่า fisherman ฮะ นักตกปลา <laughs> คือตอนนี้มีฉลามรวมๆกันน่าจะ เป็นสิบตัวได้นะฮะ ดู ดูตรงนี้นะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด หูเยอะมาก นี่ฮะ เห็นไหม เห็นเงาที่มันกำลังว่ายอยู่ใต้น้ำไหมฮะ คนก็ว่ายน้ำถ่ายวิดีโอกันเมามันมากนะฮะช่วงนี้ แอบอยากลงไปว่ายมั่งจัง ว้าว That's amazing. คือจะบอกว่าทนไม่ไหวแล้วครับ วันนี้ฉลามเยอะมากเป็นสิบกว่าตัวฮะ ขอลงไปว่ายน้ำเล่นกับฉลามสักหน่อยแล้วกัน อันนี้คือภารกิจตามล่าฉลามนะฮะ Yeah, yeah, got it. <laughs> ในที่สุดก็ได้ช็อตกับฉลามนะครับ <laughs> Mission complete แล้วครับวันนี้เจอฉลามสองตัวนะฮะ ถ่ายวิดีโอได้สองตัวคือแบบมันใกล้มากแล้วจะบอกว่าคือช่วงที่ฉลามว่ายเข้ามาคือมันเราสามารถยืนอยู่แค่ระดับเอวเองนะฮะดูดิ โคตรคูลอะ ไม่ต้องไปเสียเงินว่ายน้ำกับฉลามกับสองร้อยเหรียญ <laughs> เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับคลิปวิดีโอในวันนี้นะฮะก็ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ให้ด้วยนะครับจะได้มีเงินไปซื้อโดรนมาบินดูวิวสวยๆในฮาวายให้ดูกันนะครับยังไงไปแล้วครับวันนี้ Mahalo
<laughs> ดูดูเก็บตกลีลาการจับปลาของแมวน้ำฮะ